มันดีนะจริงๆแล้วเนี่ยแต่อีกฝ่ายหนึ่งชนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมนะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้คือริษยา ฉะนั้นถ้าชนะเราก็ต้องพอยินดีกับเขา หลักการต้องเป็นแบบนี้ แข่งขันน่ะดีไม่ใช่ไม่ดีแต่เมื่อเขาชนะเขาได้ดีเขาประสบความสำเร็จเราต้องพอยินดีกับเขา นี่ก็เหมือนกันพุทธบริษัทว่าจะเป็นภิกษุอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านี้ต้อง นอกจากจะมีเมตตาต่อกันแล้วไม่พอ คำว่าเมตตามันทำลายพยาบาทคือโทสะ ใช่ไหมเมตตาเนี่ยมันทำลายพยาบาททำลายโทสะ หมายความว่าเราจะไม่โกรธใคร แต่ต้องระวังเราต้องเจริญมุทิตาด้วย เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมเมตตาต้องออกสามทาง กายกรรมต้องเป็นเมตตา คำพูดก็ต้องมีเมตตาและคิดต่อกันก็ต้องให้มีเมตตา เมตตาเนี่ยสภาพธรรมของเขาได้แก่อโทสะคือความไม่โกรธ คำว่าอโทสะคือไม่โกรธ อโทสะคือไม่โกรธเนี่ยคือมีความรักความปรารถนาดีเอื้ออาทร แบบจับจิตจับใจด้วยนะ สมมติอามาเห็นอาจารย์เบียร์เห็นโยมทั่วไปหรือโยมกิ๊กเนี่ย อามาต้องทำความรักปรารถนาดีเอื้ออาทร ก็คือไม่ให้ความขัดเคืองเกิดขึ้น ต้องมีเมตตาจิตเกิดขึ้นสมมติอามามีความรักใน โยมเบียร์ในอาจารย์เบียร์ปุ๊บอามาก็ต้องเอาโยมเบียร์เนี่ยเป็นประธาน แล้วก็รักทุกคนให้เท่ากับรัก โยมเบียร์อาจารย์เบียร์เนี่ยในกรณีอย่างนี้เมตตามันจะแผ่ไปได้จริง ถ้าในกรณีอย่างนี้มันจะทำลายความหงุดหงิด โยมจะด่าโยมจะว่าโยมจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอามาก็จะต้องวางจิตให้เป็นอโทสะคือไม่โกรธ อันนี้เป็นคุณสมบัติของนักบวชก็ดีหรืออุบาสกอุบาสิกาก็ดีที่เป็นพุทธบริษัทที่ประกาศตัวเองว่าจะเป็นผู้ตื่นธรรม ต้องให้เมตตาเข้ามากำกับจิตใจได้จริงๆคือตื่นหมายความว่าถ้ายังโกรธอยู่ชื่อว่าหลับ ถ้าออกจากความโกรธได้ชื่อว่าตื่น ขึ้นสู่เมตตา ถ้าพัฒนาเมตตาจนกายกรรมเป็นเมตตาทำใดๆก็มีเมตตาผลักออกมาพูดทุกคำพูดก็มีเมตตาพูดออกมา และคิดทุกกระบวนการความคิดก็มีเมตตาแผ่ออกมาผลักออกมาได้จริงๆแปลว่าประสบความสำเร็จแล้ว ได้เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมแปลว่าตื่นได้ยังไงนะแปลว่าตื่นแต่ถ้ายังมีโทสะมาแทรกความโกรธมาแทรกอย่างนี้ก็เรียกว่าหลับ แปลว่าไม่ตื่น ฉะนั้นแต่ถ้าหากเมตตาเกิดมาก แต่โทสะเกิดน้อยแปลว่าตื่นมากกว่าหลับ แต่ถ้าว่าโทสะเกิดมากกว่าเมตตาเมตตาเกิดน้อยกว่าโทสะอย่างนี้ก็เรียกว่าหลับมากกว่าตื่น แต่ถ้าเอาโทสะออกจากกระบวนการความคิดได้อย่างถาวรเลยอย่างนี้ก็เรียกว่าตื่นถาวร ตกลงโยมเป็นกลุ่มไหน ตื่นตื่นหลับหลับหรือหลับหลับตื่นตื่น
ตื่น
โยมพวกไหนแย่
ตื่นอย่างเดียว
เอามา วันก่อนเนี่ยในครั้งแรกที่รู้จัก โยมเบียร์เนี่ย เขาส่งคลิป ไปให้ดูตอนออกรายการโหนกระแสตอนนั้นมีหมอดู
อ่า
เข้ามา ก็สังเกตมาก็บอกพระนั่งดูในสงฆ์มาบอก ไอ้โยมคนนี้ สภาพจิตดีนะ โดนตำหนิโดนว่าก็รู้สึกว่านั่งนิ่งอยู่ได้อะ ก็ใช้ได้มันนึกอย่างนี้นะ ใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยเวลาโดนตำหนิโดนว่าเนี่ยจิตมันจะแปรปรวนนะแต่นี่รักษาทรงไว้ได้ เรียกว่ารักษาทรงไว้ได้ มาก็นึก ไม่ธรรมดางานนี้มาก็นึกถ้าท่านไปนั่งตรงนั้นตามหลักกฎเกณฑ์นั้นอย่างนี้เป็นต้นถ้าอย่างนี้ก็ชัดเลยก็เลยกลายเป็นว่ารู้อริยสัจด้วย ตื่นจากความหลับไหลด้วยอำนาจกิเลสด้วยต่อไปก็เบิกบาน เบิกบานนั่นเรียกว่าชีวิตเป็นอิสระเสรีภาพ ไม่ต้องเป็นทาสของกิเลสอีกต่อไป เช่นความโลภ มันจะบงการให้เราไปอยากได้ใคร่ดีทั้งหลายเราก็สกัดมันได้ ละมันได้ถ่ายถอนมันได้ความโกรธโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยโกรธ ความโกรธมันมีอยู่เป็นชุดนะโกรธ ริษยา มัจฉริยะ แล้วก็กุกุจจะทั้งสี่ตัวนี้ในชุดของความโกรธเนี่ย โกรธก็คือพยาบาท คิดให้เขาวิบัติ ริษยา เห็นคนอื่นได้ดีแล้วทนไม่ได้ไอ้ตรงนี้ทนไม่ได้ สมมติมานี่นะมาเห็นมาเทศมาตั้งแต่ก่อน อาจารย์เบียร์จะเกิดจะมั้งเนี่ยใช่ไหม มาแก่ถึงขนาดนี้แล้ว ประมาณนี้ มีคนนับถืออยู่ไม่กี่คน โยมเบียร์มาจากไหนเนี่ย ทำไมมาพูดปุ๊บเนี่ยเล่นซะเนี่ยบริษัทหมอเส็งแทบแตกเลย เอามาโอ้โห ทนไม่ได้ รู้สึกว่าไฟริษยามันเผา ครับถ้าอย่างนี้ต้องถามหนูที่กับโยมกิ๊กเนี่ยนะเพราะเป็นนักแสดงใช่ไหม ถ้าแสดงพระบทบาทริษยาน่าจะแสดงได้ดี แต่ก่อนหนูกิ๊กมาถามอาตมาถามว่า โยมแสดงบทร้ายๆเนี่ยมันจะเป็นบาปไหม โยมชอบเคยดูละครไหม เคยดู
เคยค่ะ
รู้จักโยมกิ๊กมิชลินไหม
รู้จักค่ะ
รู้จัก แสดงว่าติดตามตกลงฟังธรรมหรือจะดูละคร ตกลงเนี่ยจะตามอาจารย์เบียร์หรือตามโยมติ๊ก
เออ
หรือทั้งสองเลย
ทั้งสองค่ะ
แสดงว่าพวกเรายังโลเลอยู่
<laughs>
ยังไม่ค่อยแน่นอน แม้มานึกว่ามานี่จะเจอแต่คนมั่นใจนะ นี่ต้องวางท่าทีทางใจใหม่ ตรงนี้คือว่า คำว่าริษยานี่ก็บอกเห็นคนอื่นได้ดีทนไม่ได้ เห็นคนอื่นมีชื่อเสียงก็ทนไม่ได้เห็นคนอื่นเขาหล่อกว่าสวยกว่าก็ทนไม่ได้เห็นคนอื่นเขามีความรู้มากกว่าก็ทนไม่ได้เห็นคนอื่นเขาฉลาดกว่าก็ทนไม่ได้เห็นคนอื่นเขามีทรัพย์มากกว่าก็ทนไม่ได้เห็นคนอื่นเขามีสุขภาพแข็งแรงกว่าก็ทนไม่ได้ นี่คือเรียกริษยา ซึ่งสังคมไทยสังคมโลกเนี่ย ยังค่อนข้างเยอะ ยอมคิดว่ายอมละตัวนี้ได้หรือยัง กิเลสตัวนี้ใครเป็นผู้ละได้อย่างเด็ดขาด พระโสดาบัน ฉะนั้นถ้าใครยังมีอาการตัวนี้อยู่พึงรู้ได้เลยว่าท่านผู้นั้นยังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน แต่ถ้าใครฝึกพัฒนา ที่จะเป็นผู้ตื่น แล้วก็เบิกบานเนี่ยจะต้องละกิเลสตัวนี้จนให้กิเลสตัวนี้มันไม่มีบทบาท จนรู้สึกว่าแล้วเราจะ